สวัสดีครับ วันนี้เกษตรยามว่างครับ พามาชมกล้วยมะลิอ่องนะครับ เพิ่งตกปีนะครับ อันนี้ กำลังแทงปีออกมานะครับ อันนี้เป็นกาบขาวนะครับ เป็นกาบขาวมีกอเดียวเนี่ยครับ พอดีเขาแถมมา ช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับ 3 อาทิตย์ผ่านไปครับแรงมากครับ รุ่นนี้ก็ประมาณสัก 7-8 เครือเนี่ยครับ รุ่น กำลังจะสุดปีครับ วันนี้ก็ได้เอาขี้ไก่ครับวันนี้ สั่งขี้ไก่มา ใส่กล้วยนะครับ มี300 ลูกครับ ลูกละ25 บาทครับรวมส่ง จะเอามาใส่กล้วยครับแล้วก็ใส่มะพร้าวด้วยครับ แรงมากครับฝนไม่ตกเลยนะครับทางนี้ พามาชม โลกด้วยนะครับว่าไม่ได้เข้ามานานแล้วโลก ขยายไปเยอะขนาดไหนครับ กล้วยนี่ถ้าไม่มีโรคนี้น่าจะดีนะครับ มันน่าปลูกครับ ร่มรื่นด้วยครับไม่แดด เรามา ส่องดูโลกซะหน่อยครับ แลดูจะ เหมือนจะเป็นโรคครับ ก็ 2 เครือครับ แค่นี้แหละครับ5 หวี ได้แค่นี้แหละครับ อันนี้90 วันแล้วนะครับ แต่ ลูกเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ครับเพราะว่าตอนนั้นมันแรงครับตอนที่เขาออก นี่ครับกอนี้เป็นโรคนะครับ ตัดทิ้งครับ เหมือนต้นนี้จะ ข้างๆกันนี่เหมือน จะมีอาการครับ เดี๋ยวเราลงไปดู ด้าน ที่ว่าเป็นโรคเยอะครับ นี่ครับ หอมมากเลยครับขี้ไก่ นี่ที่ตัดทิ้งนี่เป็นโรคหมดเลยนะครับ นู่นครับ อันนี้ เรียบร้อยครับ เป็นโรคเรียบร้อยครับ แต่ต้นนี้ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับ เหลือใบหมดแล้วครับ เหลือแต่ใบธงใบเดียว กอนี้ก็ เป็นโรคนะครับนี่ตัดไปต้นหนึ่งครับเสียดายก็เลยเก็บไว้ก่อน ไม่รู้ว่า จะเป็น ยังไงครับเก็บไว้ก่อนครับเพราะว่าเขายังไม่แสดงอาการ ตัดแต่ต้นที่เป็นออกนะครับ เนี่ยมาดูกอนี้ครับ กอนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย ตัดต้นที่เป็นออกนะครับเหลือ ลูกเขาไว้ครับลูกเขายังสดชื่นอยู่นะครับ แต่มีอาการตรงที่ใบนะครับ ใบออกไม่ไหม้ครับ ไม่ตกเลยนะครับฝน 3 อาทิตย์เป็นดินทรายครับแห้ง แห้งมากครับ อันนี้เป็น น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ รถมันไม่ค่อยแรงครับเพราะว่ามันเปิดหลายหัว ถ้ากล้วยมันไม่เป็นโรคนะครับผมว่ามันน่าปลูกมากเลย เพราะว่า มันร่มรื่นครับ มะพร้าวก็กำลังงามครับ ตัวนี้ เบียดเกินไปน่าจะได้ตัดทิ้งครับ เนี่ย ใบหักๆนี้ ไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับใบหักๆแลดู เหมือนจะเป็นโรคครับ บรรยากาศช่วง 4 โมงเย็นนะครับ กับสวนกล้วยมะลิอ่องนะครับ บรรยากาศ ก็โอเคดีนะครับถ้า เขาไม่เป็นโรคนะครับ ค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับ กับ เกษตรยามว่างนะครับ สวนกล้วยมะลิอ่องครับ